น้ำสีแดงๆนะคะ เป็นน้ำวิตามินนะคะ ผสม ใช้วิตามินผสมให้ไก่กินนะคะ ไก่จะได้แข็งแรง แล้วก็ไข่ดกไข่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของไก่ด้วย วันนี้มีโอกาสดีๆก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมแม่ไก่ ฟาร์มไก่ยิ้มของเรานะคะ
ไก่ฝังด้วย
โอ้ ไข่ฝัง
อืมทำอะไร
อุ้ย
เลิกเอาไปก่อนหนูก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เต็มแล้วเหรอ
อือฮึ
แล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มไก่ยิ้มนะคะ ตอนนี้ได้เวลาเก็บไข่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไก่กัน เริ่มแรกนะคะ เราเลี้ยงที่ห้าสิบตัวนะคะ
ตัว
ก็คือเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ไก่นะคะอยู่ที่ สี่ร้อย ตัวนะคะ เลี้ยงครบหนึ่งปีตายไป ยี่สิบ ตัวนะ
โอ้โห
เหลือไก่อยู่สามร้อยแปดสิบตัว เดี๋ยวไปดูกันว่าไก่สามร้อยแปดสิบตัวให้ไข่เรากี่ฟองนะคะ ตรงนี้ก็มี โอ้
มองอะไร อืม เฮ้ยระวังไก่ออก
เนี่ยเนี่ยเอามาทำไม เออเอามากันใหญ่เลย
โอ้ยแม่แม่แม่หนีบคอหนีบคอหนีบคอไก่ไปเลยไปเลยไปเลยเอาหนีบอีกแล้ว แม่เอาข้าวไปให้มันก่อนนะหนูตามเข้าไป
นี่เขาให้อาหารมาแล้วลูก หิวน้ำไก่หิวน้ำ เดี๋ยวได้ไปเอาน้ำ
เฮ้ย เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ ลงไป ชุช stop ไหนอะไม่เห็นมาเออกินน้ำเลยเว้ยกัดทำไมแม่หนูกลัวแม่แม่ไก่พวกนี้น่ากลัวมากเลย
เรามาส่องไก่ตอนเวลาสองทุ่มนะคะ นี่อยู่กันแบบนี้นะ ไก่ที่นี่กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะ อย่างเดียวเลย กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปอย่างเดียว ไม่ได้กินอย่างอื่นนะคะ เคยให้อาหารเสริมพวกหยวกกล้วย แต่ว่า เราก็ ไม่สามารถทำได้ตลอดนะคะ เคยทำได้แค่ สองสามวัน เราก็ไม่ได้ทำอีกเพราะว่าเนื่องจากเราไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยมีเวลาทำให้นะคะ ก็เลย เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูป ตลอดเลยนะ ก็จะง่ายสะดวก ได้สารอาหารครบถ้วน ที่นี่กินอาหารของซันฟีดนะคะ ซันฟีด กระสอบละ สี่ร้อยสามสิบ บาท ไฟสีส้มมีผลต่อการออกไข่ของแม่ไก่นะคะ จะทำให้ ไก่ออกไข่เร็วขึ้น แล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ได้ไข่ สิบแผง แผงละ เฉลี่ยแผงละหนึ่งร้อยบาท ก็ได้กำไรวันละ สี่ร้อยนะคะ ได้กำไรไม่มาก ได้กำไรไม่มากก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำทำไปเป็นการพึ่งพาตัวเอง อ่า เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีรายได้ เราก็มีไข่ไก่ที่มีคุณภาพรับประทานทุกวัน ถ้าใครสนใจจะเลี้ยงก็ลองเริ่มเลี้ยงที่น้อยๆก่อนนะคะ จะได้ศึกษาไปในตัวด้วย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ เราก็จะต้อง ศึกษามีความรู้ในเรื่องนั้นก่อนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องพบกับความเสี่ยง ต่างๆมากมาย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในครั้งหน้านะคะ ก็อาจจะหายไปนานเลย เดี๋ยวจะมาช่วงที่ปลดไก่ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมาบอกว่าเราเลี้ยงไก่จนถึงอายุเท่าไหร่เราถึงได้ปลดไก่นะคะ โอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ